เย้ มาสนุกกับ KitKat กันดีกว่าเพื่อนๆ
ท่านขุนที่รักของข้า ขุนชัยเป็นข้าราชการหนุ่มหล่อซึ่งเป็นข้าราชการชั้นดีที่ชาวบ้านในท้องถิ่นนั้นต่างก็รักใคร่เพราะนอกจากจะเป็นปากเป็นเสียงแทนชาวบ้านเพื่อประสานงานกับทางการแล้ว ขุนชัยนั้นยังเป็นชายหนุ่มรูปงามที่มีร่างกายกำยำและบึกบึนดูน่าหลงไหลจนมีสาวๆชาวบ้านน้อยใหญ่ต่างก็พากันเคลิบเคลิ้มเป็นจำนวนมาก เมื่อไม่นานมานี้ขุนชัยได้รับรายงานจากชาวบ้านว่าแถบชายเขาบริเวณเส้นทางสัญจรของเหล่าพ่อค้าได้มีโจรป่าออกอาละวาดและปล้นชิงทรัพย์ฆ่าเจ้าทุกอย่างโหดเหี้ยมเลือดเย็นไร้ซึ่งเมตตา ชาวบ้านทั่วไปต่างก็ไม่มีผู้ใดกล้าสัญจรผ่านบริเวณนั้นกันแล้วจะมีก็แต่เพียงเหล่าพ่อค้าที่เสริมกำลังในขบวนคนพร้อมอาวุธป้องกันเพื่อที่ไม่ให้โจรนั้นเข้ามาเล่นงานได้โดยง่ายพวกเขายังคงใช้เส้นทางนี้อย่างปกติก็ถือว่าเส้นทางสายนี้นั้นได้ถูกครอบครองโดยกลุ่มอิทธิพลพวกข้าหลวงและเศรษฐีซึ่งเรื่องของโจรนั้นบางทีมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่คนเหล่านี้ได้อุปโลกขึ้นมาเพื่อให้ผู้คนหวาดกลัวและหลีกเลี่ยงเส้นทางสายนี้นั่นเอง ในวันหนึ่งขุนชัยได้ออกสำรวจพื้นที่เส้นทางที่มีปัญหานี้เขาได้แยกกับลูกน้องเพื่อสำรวจเส้นทางและในช่วงเวลานั้นเองขุนชัยก็ได้พบเจอกับขบวนคาราวานของคหบดีโขมที่เพิ่งจะไปซื้อทาสมาใหม่สองคน ซึ่งก็เป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งคหบดีโขมได้กล่าวทักทายขุนชัย โอ้นั่นขุนชัยหรือ ออกตรวจพื้นที่หรือท่านท่านเนี่ยช่างขยันแท้ มิได้ขนาดนั้นดอกพ่อโขมข้าก็เพียงแต่ดูที่ทางเล็กๆน้อยๆเพราะว่าข้าเห็นว่าชาวบ้านน่ะร้องเรียนกันเข้ามาเยอะเรื่องของพวกโจรป่า โอ้ยขุนชัยมีมีดอกพวกโจรป่าน่ะชาวบ้านมันก็พูดกันไปเรื่อยจนต้องทำให้พวกท่านนี่ลำบากเลยนะขุนชัย ในระหว่างที่กำลังพูดคุยกันอยู่นั้นก็ได้มีโจรป่าบุกเข้ามาปล้นขบวนคาราวานของคหบดีขมอย่างที่ไม่ทันจะได้ตั้งตัว ฆ่าพวกมันเสียให้หมดอย่าให้เหลือแม้แต่คนเดียวแล้วริบเงินทองของพวกมันมา เสียงโห่ร้องของโจรป่าช่างฮึกเหิมและได้กรูเข้ามานับสิบซึ่งจำนวนคนก็อาจจะพอๆกับเหล่าบ่าวไพร่ของคหบดีโขม โจรป่าเหล่านั้นและบ่าวไพร่ของคหบดีโขมต่อสู้กันอย่างดุเดือดแต่โจรป่านั้นก็มีฝีมือที่เหนือกว่าจึงได้สังหารบ่าวไพร่ของคหบดีโขมไปจนหมดเหลือเพียงแค่ทาสชายหญิงสองคนเพียงเท่านั้น ด้านของขุนชัยที่ได้อยู่ในเหตุการณ์ก็ได้สำแดงฝีมือสังหารโจรไปได้สองสามคนแต่ก็แลกมาด้วยความเหนื่อยล้าจนแทบจะยกดาบขึ้นไม่ไหว ในพรานนั้นเองที่ขุนชัยกำลังจะเสียท่าให้กับโจรป่า ทาสหนุ่มที่คมเข้มกำยำก็ได้มาแย่งดาบจากมือขุนชัยและเข้าไปต่อสู้กับเหล่าโจรป่าอย่างบ้าระห่ำและฆ่าโจรป่าซะเกือบหมดเกลี้ยงแต่ทาสหนุ่มผู้นั้นเขาก็เหนื่อยล้ามากจากการต่อสู้เช่นกันโจรป่านั้นเดินล่าถอยไปพร้อมกับทรัพย์สินเงินทองของข้าบดีโขมและก็ทาสสาวคนนั้น ส่วนทาสหนุ่มก็ได้ล้มฟุบไปต่อหน้าต่อตาของขุนชัย ทาสหนุ่มได้สติขึ้นมาในช่วงเวลากลางดึกบาดแผลของเขานั้นได้รับการทำแผลแบบง่ายๆแล้วและเขาก็ได้พบว่าขุนชัยนั้นกำลังนั่งอยู่ที่หน้ากองไฟ เมื่อได้ยินเสียงขยับตัวขุนชัยก็ได้หันไปมองและก็พูดว่า มึงไม่ต้องรีบรุกดอกแผลของมึงอะเยอะขนาดนั้น ทาสหนุ่มพยายามที่จะก้มลงกราบขุนชัยพร้อมกับกล่าวขอบคุณ ข้าขอบพระคุณเจ้านายที่ช่วยชีวิตข้าเอาไว้ด้วยครับ ขุนชัยยิ้มออกมาพร้อมกับส่ายหน้าก่อนที่จะตอบกลับไป มิได้มิได้เอ็งตั้งหากล่ะที่ช่วยข้าเอาไว้ ข้าต้องขอบคุณเอ็งสิถึงจะถูก หลังจากนั้นขุนชัยและทาสหนุ่มก็ได้พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ทั้งคู่พูดคุยกันอย่างถูกคอเป็นอย่างมาก ในรุ่งเช้าทั้งคู่นั้นจึงได้รีบออกเดินทางตั้งแต่เช้าเพื่อกลับเข้าไปในเมืองและไปยังที่ทำการในเมืองของขุนชัย เมื่อกลับไปถึงขุนชัยก็ได้ทราบข่าวว่าคหบดีโขมและเหล่าลูกน้องของขุนชัยนั้นต่างก็ถูกโจรป่าฆ่าตายกันหมดแล้ว ในส่วนของคหบดีโขมทางญาติพี่น้องก็ได้มาแบ่งทรัพย์สินกันและแยกย้ายกันไปหมดแล้ว ขุนชัยจึงได้รับทาสหนุ่มมาไว้ในสังกัดตนเองและก็ได้มอบหน้าที่ให้ทาสผู้นี้นั้นคอยติดตามและออกไปตรวจตราพื้นที่ด้วยกัน โดยได้ตั้งชื่อให้กับทาสหนุ่มผู้นี้ว่าหลง ขุนชัยนั้นได้แจ้งเรื่องที่มีโจรป่าเล่นงานให้กับทางการได้รับฟังหลังจากนั้นทางการจึงได้ส่งทหารมือดีลงมาปราบปรามโจรป่าจนต้องแตกพ่ายไป ในช่วงเวลาที่ขุนชัยต้องออกไปตรวจตราพื้นที่นั้น หลงก็มักจะติดตามไปด้วยอยู่ตลอดเวลา เหมือนกับเงาตามตัวของขุนชัย หลงนั้นเป็นคนที่คอยดูแลเอาใจใส่ขุนชัยไปซะทุกเรื่อง ตั้งแต่เรื่องงานบ้านงานเรือน อาหารการกิน เสื้อผ้าหน้าผม ไปจนถึงเรื่องของทางการ เรียกได้เลยว่าขุนชัยนั้นได้หลงมาคอยแบ่งเบางานและภาระต่างๆได้มาก จนขุนชัยนั้นแทบจะไม่ต้องทำอะไร หรือหยิบจับอะไรเลย ในตอนนี้ขุนชัยนั้นเริ่มมีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆ เขาเริ่มมีความรู้สึกที่พิเศษกับหลงมากยิ่งขึ้น เพราะไม่เคยมีใครคอยร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเขามาก่อน หลังจากที่หลงได้เข้ามาติดตามอยู่ในสังกัดของขุนชัย เขานั้นก็เริ่มเนื้อหอมมากยิ่งขึ้น มีสาวๆชาวบ้านจำนวนไม่น้อยเลย ที่ได้มาติดพันและโปรยเสน่ห์ให้กับหลง ซึ่งเมื่อขุนชัยได้เห็นภาพบาดตาเหล่านั้น ก็รู้สึกหงุดหงิดเป็นอย่างมาก ไม่รู้ว่านี่น่ะเป็นเพราะอะไรกันแน่ แต่ท่าทางจะเหมือนว่าขุนชัยนั้นกำลังหึงหวงหลงอยู่เลย สายตาของขุนชัยเต็มไปด้วยความอิจฉาหญิงสาวเหล่านั้น ในเย็นวันนั้น หลงได้เข้ามารับใช้และบีบนวดให้กับขุนชัย ซึ่งขุนชัยนั้นก็ได้แต่มีท่าทางรำคาญ เพราะงอนหลงที่ไปเอาอกเอาใจสาวๆ แทนที่จะใช้เวลาเหล่านั้นมาเอาอกเอาใจเขา เมื่อหลงได้เห็นว่าท่าทางของขุนชัยแปลกไป เขาจึงได้ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้านายขอรับ เป็นอะไรหรือขอรับ ยายเพลานี้ท่านน่ะถึงได้แปลกไปจากปกติ ไม่ต้องมายุ่งกับข้า เองอะไปเอาใจพวกสาวๆชาวบ้านนู่นไป เมื่อได้ฟังสิ่งที่ขุนชัยตอบกลับมาด้วยความน้อยใจ หลงก็รู้ได้ทันทีเลยว่าขุนชัยนั้นไม่พอใจที่เขาไปพูดคุยและเอาอกเอาใจเหล่าสาวชาวบ้าน เมื่อรู้ดังนั้น หลงก็ยิ้มออกมาและเดินเข้าไปสวมกอดขุนชัย หลังจากนั้นเขาก็พูดออกมา ท่านคิดว่าพวกนางจะแย่งข้าไปจากท่านหรือขอรับ มิต้องกังวลไปดอก ในใจของข้ามีแต่ท่านเพียงแค่ผู้เดียว ขุนชัยนั้นตกใจเป็นอย่างมากที่หลงได้เข้ามากอดเขา เขารู้สึกอบอุ่นใจเป็นอย่างมากที่หลงได้มอบคำมั่นให้กับเขาแบบนี้ ขุนชัยได้หันกลับไปหาหลง ก่อนที่เขาจะจูบหลง และจากนั้นทั้งคู่ก็จูบกันอย่างเร่าร้อน เพราะได้บอกทุกอย่างที่เก็บไว้ในใจของพวกเขา ขุนชัยและหลงต่างก็นัวเนียกันอย่างดุเดือด โดยที่พวกเขาทั้งคู่นั้นยังไม่ทันจะได้คิดอะไร เพราะปล่อยให้ความรู้สึกนั้นนำพาสถานการณ์นี้ไป ทั้งคู่อัดกระแทกจัดหนักจัดเต็มด้วยลีลาอันเร่าร้อนเซ็กซี่และดุดัน มือของทั้งคู่ได้ลูบไล้ไปที่มัดกล้ามอันมันครับของทั้งสองคนที่มีกล้ามแน่นตึง ทั้งสองชายนั้นได้จัดหนักจัดเต็มแบบไม่หยุดพักจนสลบไปด้วยความรักอันหอมหวานของนายและทาสสุดหล่อทั้งคู่ หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาขุนชัยและหลงก็มีความสัมพันธ์กันอย่างลับๆอย่างดุเดือดแทบจะทุกวันทุกคืนโดยที่ไม่มีใครร่วงรู้หรือรับรู้ทั้งคู่นั้นมีความสุขกันเป็นอย่างมากและอยู่ร่วมกันมาด้วยความรักตั้งแต่นั้นเสมอมา
เย้ มาสนุกกับ KitKat กันดีกว่าเพื่อนๆ